สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่แถวหน้าโรงแรม จางเจเจี้ยนะครับ ตัวเมืองนี้จะอยู่เมืองก่อนที่จะเข้าอุทยานนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างสวยแล้วก็มีแสงไฟนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแถวสะพานแล้วกันนะครับ ก็จะมีสองฝั่งนะครับ สองฝั่งตรงนี้ก็เต็มไปด้วย แสงไฟนะครับ แล้วก็ร้านอาหารส่วนใหญ่จะเป็นพวกปิ้งย่างต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค มีกองมี อาหารที่ค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีโซนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ โซนด้านล่างนี้จะสวยสะพานนะครับ จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะแยกไปทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นสะพานที่มีไฟค่อนข้างสวย ก็จะมีการขายของ อ่าตามข้างทางต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว มีพวกของฝาก ลูกปัดต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวก ชา ต่างๆเนาะอ่าโอเค ทีนี้ นี่ฮะ นี่ เมื่อเช้าเนี่ยผมจะมาอยู่ตรงนี้เลย นะ ช่วงเช้าเนี่ยจะมาอยู่นี้จะเป็นเหมือนกับเขื่อน เขื่อนเล็กๆนะครับ โอ้เพื่อนๆดูบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าฝั่งนู้นมีการแสดงด้วย แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าการแสดงนั้นมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ โอ้อันนี้น้องก็มาขายของนะ เพื่อนๆน้องมาขายของแบบนี้ ตั้งขาย นี่ฮาว นี่ฮาว อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นวงเวียนนะครับ ไปได้หลายทาง ถ้าตรงไปก็จะเป็น หน้าที่จะเข้าอุทยานนะครับ แล้วก็โซนร้านอาหารก็จะมีสองฝั่งด้วยเหมือนกันนะครับ ร้านเนี่ย ช่วงเช้าจะไม่มีนะครับ ร้านจะมีช่วง เย็นๆนะครับ ก็จะมีเขามาตั้งของอย่างเงี้ยขายในช่วงตอนดึก ตอนเช้าเนี่ยไม่มีการขายแบบนี้นะครับ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็จะเห็นร้านนี้ นะครับ ร้านนี้มาขายก่อนแล้วก็ ร้านฝั่งตรงข้าม โอเค เดี๋ยวเราข้าม สะพานนะครับเนี่ย จะสังเกตว่า ด้านหลังผมนะครับ บริเวณวงเวียนเนี่ยก็มีแสงไฟประดับเหมือนกัน นะครับ แล้วก็รถ รถต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เกือบกี่ทุ่มแล้วเนี่ย สามสี่ทุ่มแล้วนะเพื่อนๆก็ยังมีคนออกมาให้ความสนใจนะครับ แล้วตรงนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือเป็นที่เข้าอุทยานนะครับตรงนั้นนะครับเขาเหมือนกับว่าเป็นเขา อวตารนะครับตรงนั้นแล้วก็มีการต่อรถเข้าไปด้านในความสุขนะให้กับเพื่อนๆนะเพราะว่าเอาจริงๆบ้านเราอ่ะ ไม่มีแบบนี้นะ มีแต่แบบว่าอ่าเป็นย่านเป็นเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ย ผมมองว่าเวลาเขาประดับไฟ ประดับอ่าถนนตามอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตาม ต้นไม้ต่างๆเนี่ยเขาก็ประดับไปไปหมดนะอย่างอย่างร้านนี้นะเพื่อนๆสวยมากนะอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู อย่างสวย สวยมากๆนะครับเป็นร้าน <coughs> เป็นร้านอาหารนะ สวยมากๆเลยด้านในก็มีร้านคาราโอเกะ อยู่ด้านในนะมีกิจกรรมนะผมก็เอาจริงๆก็ ไม่รู้หรอกเดินตามเข้ามานะครับก็มี โอ้โหสวยมากนะครับเพื่อนๆประดับประดาไปด้วยแสงสี ไฟต่างๆนะครับ อันนี้ก็ <coughs> เป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศอของ บริเวณในตัวเมืองนะครับตัวเมือง จางเจ๋เจี้ยนะในตัวเมืองนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายพอสมควรเพราะว่ามีทัวร์นะครับด้านในเนี่ยจะมีเรื่องของการแสดงโชว์ นะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแสงสีเสียงและไฟนะครับน่าสนใจนะครับเพราะประดับ ตามโคมตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว นะฮะ ก็มีอาหารการกิน ที่พร้อมเสิร์ฟอ่าเดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของยันตรงนี้นิดนึงนะครับ จันยันตรงนี้นิดนึง อ่าที่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ยันนะครับเอ่อเพื่อนๆเคยเห็นผีที่เขามีการติดที่หน้าผากหรือเปล่าเพราะว่าเวลาติดที่หน้าผากเนี่ยสมัยก่อนก็ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่า เอ่อการที่ตายนะคนที่ตายไปเนี่ยเขาจะ เอ่อนำศพเนี่ยกลับบ้านแต่ว่า ไม่สามารถนำกลับได้เพราะว่าเป็นภูเขาเป็นภูเขาการเดินทางก็ยากลำบากนะครับก็เขาเลยมีอาจารย์เนี่ยเขียนยันนะครับ ติดที่หน้าผาก นะเราจะเห็นการกระโดดใช่ไหมครับตามกระดิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยครับนี่แหละครับเป็นวิธีการที่นำวิญนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับบ้าน นะ กลับบ้านไปแล้วก็โดยที่ไม่ต้องที่จะ ขนส่งหรือต้องแบกหามนะครับก็ผีก็กลับเองนะผีก็กลับเองก็เลยเป็นต้นกำเนิดของ เนี่ยผีตรงนี้นะแล้วก็เป็น ยันติดหน้าผากแล้วก็มีการสร้างไปเป็นหนังด้วยนะ มีการสร้างไปเป็นหนังด้วยนะเราก็จะเห็นว่าเอ้ยผีที่กระโดดกระโดดนะปกติจะกระโดดกลับบ้านนะไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้ทำร้ายใครนะครับอ่า การที่เซต ฉากทั้งหมดนี้นะฮะเป็นการเซตฉากไม่ได้มีการอยู่จริงนะครับเป็น เป็นฉากเท่านั้นเองและด้านหน้านี่เป็นการ เช่าชุดเช่าชุดในการถ่ายรูปนะครับมี prop มีอะไรสวยๆเลยน้องก็จะ มีทั้งไฟมีทั้ง prop นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับน้องก็ แต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปนะครับสวยๆนะสวยๆเลยครับผม วันนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆเห็นถึงบรรยากาศนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศว่า ความสวยงามนะครับของการจัดฉาก เซตฉากขึ้นมาของจีนนี่ยิ่งใหญ่มากนะครับยิ่งใหญ่มาก ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว อ่าโอเคด้านหลังนี้นะครับ สวยงามนะผมเลยเก็บภาพบรรยากาศให้กับทุกท่านได้ชมนะครับ โอเคครับโอ้วันนี้ถือว่าจุใจมากนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นนะครับว่าความยิ่งใหญ่ของจีนเวลาที่เขาทำอะไรแต่ละอย่าง ไม่ได้ทำเล็กๆนะไม่ได้ทำเล็กๆแต่ทำใหญ่ไปเลยแล้วก็ยิ่งใหญ่ไปเลยความเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรทุ่มเทนะครับรวมถึงการให้สิ่งต่างๆแสดงกับ วันนี้นะที่ผมได้เจอก็คือหลักการการวางวิธีการคิดนะครับ ในการให้กับลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย ดีเลยทีเดียวแล้วก็มีวิธีการคิดวิธีการวางแผนเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะแล้วก็ถามว่าทำไมเขาถึงขายอะไรได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าด้วยประชากรของจีนเนี่ยค่อนข้างมีเยอะการแข่งขันก็สูงนะครับใครที่ไม่ทำงานก็ต้องบอกตรงๆว่า เอาตัวไม่รอดนะแล้วก็วันนี้ ทริปจางเจียเจี้ยก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ